buff เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอมตะแล้วก็กระแทกหน้าไปอีกเก็บไปอีกหนึ่งตัวครับท่านผู้ชม โอ้โหได้ทั้ง buff ได้ทั้งคนนี่คุ้มมากเลยนะครับ จังหวะเนี้ยผมหิวไม่รู้หิวอะไรนะครับ เหมือนไม่ได้กินอะไรมา3-4 ปีนะครับ ผมวิ่งเข้าไปตีไอ้นี่แล้วก็มันกดแข็งใส่ผม แล้วผมก็โดน skill มาตายแบบนี้เลยครับ โง่มากเลยเฮีย ซึ่งผมไม่เข้าใจเลยว่าทำไมเกมนี้ถึงเป็นเกมตาม ซึ่งผมก็พอที่ผมเปิดสกอร์ดูเท่านั้นแหละ โอ้ โอ้เหมือนผมเล่นอยู่คนเดียวเลย โอ้ โอ้โหพอผมเติมเลือดอะไรเสร็จผมก็ทำการวิ่งไป gank กับเพื่อน ซึ่งเพื่อนตีนี้ก็บวกกันตลอดเวลาเลยนะครับ ซึ่งผมก็ทำการดักอยู่ในพุ่มแล้วก็จะพยายามทิวเลนแต่ทิวเลนหนีไปได้ ซึ่งตอนนี้ผมก็ทำอะไรไม่ได้แล้ว skill ผมหมดทุกอย่างแล้ว ผมดักพุ่มสักหน่อยจะดักฆ่าแวนแต่มันก็ทำไม่ได้เพราะฮิลเดอร์เข้ามาซ้อน แล้วผมทำอะไรไม่ได้เลยนอกจากนี้ฮะจุดตูมมันมา แล้วผมก็โดนลูกกระสอนตาย ตายแบบโง่ๆอย่างนี้เลย ซึ่งทีมผมก็พยายามจะมาช่วยเหลือผม ซึ่งผมก็ได้ตายไปแล้ว ซึ่งสองคนนี้อาริสกับสิวเซียนเดินตัวติดกันเป็นแกงเมเลยนะครับผม และซึ่งจังหวะนี้ผมเห็นฟอร์เรนมันเปรี้ยวมาลำ5-1อย่างนี้ ผมก็ทำการวิ่งมาหาซ้อนกับเพื่อนๆ แล้วก็ส่งฟอร์เรนเทพเจ้า offlane ระดับหนึ่งกลับบ่อไปโดยที่ไม่ต้องขออนุญาตนะครับ ซึ่งทีมเขาก็ได้ dark ซึ่งผมไม่รู้จะทำยังไงดีก็คือดันป้อม ซึ่งเกมมันพลิกก็ถือว่าเกมนี้ก็ค่อนข้างดีเลยนะครับ ก็พอพลิกกลับมาได้พอฆ่าฟอร์เรน offlane ของ offlane ได้ ผมก็จะทำการหลอยป้อมสักหน่อย ซึ่งมันก็ทำการเรียก dark มา ซึ่งผมทำอะไรไม่ได้ทำได้เพียงแค่ตีลูกของพิกแม็กเข้ารอ ซึ่งจังหวะนี้เพื่อนผมพยายามการป้อมเขาพยายามตะโกนเรียกว่าไอ้คีล่ามึงกลับบ้านหน่อยมาช่วยกูหน่อยกูจะตายแล้ว ผมก็ทำการวิ่งมาหาเพื่อนๆด้วยการมาช่วยกันป้อมนะ แล้วก็ตีไอ้ตัวลูกกระจอกลูกสมุน ซึ่งผมจะกระโดดไปย่ำกระหม่อม แต่ผมก็ไม่กล้าพอ เพราะมันมี support ที่คอยเถื่อนกันมาก ผมจะย่ำใครได้มั่งเนี่ยเกมนี้คือผมทำได้เพียงแค่ อยู่ในป้อมเพราะทีมเราโดนกดเละเป็นขี้เลย แล้วก็สิวเซียนได้ทำการตายต่อหน้า ซึ่งผมทำการไว้อะไรเพื่อเขาเพียงแค่2วิแล้วก็ทำการวิ่งไปหาเทพเจ้า offlane ระดับหนึ่งวิ่งไปแล้วก็ไม่โดนแล้วก็ย่ำไม่โดนแล้วก็ทำการเอา skill ต่อๆซึ่งฟอร์เรนคนนี้เปรี้ยวมากเลยเขาคิดว่าตัวเองตึงพอ ซึ่งเขาแต่หลายรอบแล้วครับ เรื่องการลำในป้อมแล้วก็อะไรหลายๆอย่างนี่ผมก็ได้ทำการ เก็บมาหนึ่งตัว แล้วผมก็โดน skill กิลเดอร์ตาย ซึ่งเกมนี้ก็ค่อนข้างแย่เลยนะครับ เราเสียป้อมไปเกือบหมดแล้วนะครับแต่ถ้าป้อมแตกป้อมนี้แตกป้อมสุดท้ายคือเราจะจบพอดีเลยนะครับ โอ้เราจะทีเกมมันกลับยังไงดี ซึ่งตอนนี้หยานได้ทำการเกิดมาแล้วก็ทำการยืนไว้อะไรให้กับซากศพของผมแล้วก็ทำการ ซึ่งเกมนี้ผมได้ทำการมาแยกดัน แล้วเพื่อนก็ทำการบวกกัน fight นั้น เป็น fight ที่ค่อนข้างดีแล้ววิวเก็บฟอเรนติโน offlane ระดับหนึ่งมาได้ ซึ่งตอนนี้ผมได้ทำการแยกดันป้อมมาเผื่อแผนสำรองเผื่อ creep ดัน ซึ่งหยานก็ได้ทำการเก็บแวนมาได้ ซึ่ง fight นี้จะทำยัง